เรื่องสุนัขรักเจ้าของเดิม ครั้งหนึ่งมีคนมั่งมีคนหนึ่ง ได้เลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง ต่อมามีบุรุษบ้านนอกอีกคนหนึ่ง มาขอแลกเอาสุนัขด้วยผ้าเนื้อดีผืนหนึ่งและเงินพอสมควร แล้วผูกสุนัขนั้นจูงไปด้วยเชือกหนัง พอไปถึงป่าดงแห่งหนึ่ง จึงแวะเข้าไปพักในศาลาอันทำด้วยไม้อ้อ ผูกสุนัขตัวนั้นไว้กับแผ่นกระดาน และนอนทับเชือกหลับไป เผอิญเจ้าของไปพบเข้าจึงกล่าวเตือนสุนัขว่า สุนัขตัวใดไม่กัดเชือกหนังให้ขาด สุนัขตัวนั้นก็นับว่าโง่มาก สุนัขควรจะเปลื้องตนให้พ้นจากเครื่องผูกโดยง่าย กัดกินเชือกหนังให้อิ่ม และจึงกลับไปที่อยู่ของตน เมื่อสุนัขได้ยินคำ นี้จึงกล่าวว่า ท่านกล่าวถ้อยคำอันใดแก่ข้าพเจ้า ถ้อยคำอันนั้นย่อมมีอยู่ในใจของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าได้ตั้งใจไว้แล้ว แต่หวังจะให้เขาหลับสนิทเสียก่อน ว่าแล้วสุนัขก็กัดเชือกหนัง กินเชือกหนัง อิ่มแล้วก็กลับไปเรือนเจ้าของเดิม มาชาติสุดท้ายสุนัขนั้นก็ได้มาเกิดเป็นสุนัขอีก ส่วนเจ้าของสุนัขก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า <coughs> คนและสัตว์ทั้งหลายที่มีปัญญา เมื่อตกทุกข์ได้ยาก ย่อมมีอุบายทำตนให้พ้นไปได้ แต่ต้องทำอุบายให้แนบเนียน ต่อไปอีกเรื่องศิษย์คิดสู้ครู ในครั้งหนึ่งที่เมืองอุเชนี มีนักดีดพิณคนหนึ่งชื่อว่ามุสิละ แต่สู้ คุตะติละในเมืองพาราสีไม่ได้ มุสิละจึงไปขอเรียนต่อจาก คุติละ เมื่อเรียนเสร็จแล้วนะคุติละนะ คุติละ ผู้เป็นอาจารย์ จึงไปเฝ้าพระเจ้าพาราสี ขอให้ ทรงรับมุสิละไว้ แต่จะให้เบี้ยหวัดเงินเดือนครึ่งหนึ่งของอาจารย์ คุติละก็กลับไปแจ้ง แก่มุสิละ มุสิละก็บอกว่าข้าพเจ้ามีความรู้ ทันอาจารย์แล้ว ขอรับพระราชทาน เบี้ยหวัดเท่าๆกับอาจารย์ อาจารย์จึงกลับไปกราบทูลใหม่ พระราชาจึงตรัสว่า อย่างนั้นก็ให้เขาดีด พิณแข่งกับอาจารย์ดู อาจารย์ก็กลับไปบอกมุสิละ มุสิละก็ดีใจขันสู้ จึงกำหนดการแข่งขันกันในวัน ที่7ที่หน้าพระลานหลวง ฝ่ายคุติละเมื่อกลับถึงบ้านก็เห็นว่าเราแก่แล้วจะสู้ศิษย์ไม่ได้ จึงคิดจะไปตายในป่าแต่มีมานะขึ้นมาอีกแล้วก็กลับมาอีก ทำอย่างนั้นถึงจนถึง6 วันแล้ว จึงร้อนขึ้นไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์จึงเสด็จมาบอกคุติละว่าอย่าเป็นทุกข์เลย เวลาดีดพิณไปจงเด็ดสายพิณทิ้งทีละสายทีละสาย <coughs> จนกว่าจะหมด7 สาย เมื่อหมดแล้วจงดีดแต่พิณเปล่า ตัดแล้วก็ให้ห่วงทิพย์3 ห่วง รับสั่งว่า แล้วจึงโยนห่วงขึ้นไปบนอากาศทีละห่วง จักมีนางฟ้าลงมาฟ้อนรำทีละ300 นาง รับสั่งแล้วก็เสด็จขึ้นสวรรค์ พอถึงวันแข่งขันคุติละก็ทำดังพระอินทร์รับสั่ง แต่มุสิละทำตามไม่ได้ เฉพาะเพียงให้มีนางฟ้า ลงมาถวายรำถวายเท่านั้นนอกนั้น ทำตามได้หมด มาชาติสุดท้ายมุสิละได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต คุติละได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า ศิษย์อวดดีกับอาจารย์ไม่ดีเลย เพราะจะต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาช่วยในเวลาต่อสู้กันเป็นแน่ อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง ปริพาชกอวดรู้ ครั้งหนึ่งมีปริพาชกคนหนึ่งไปเที่ยวถามปัญหาในที่ต่างๆ แต่ก็ไม่มีใครจะแก้ไขได้ จะแก้ได้จึงไปพบดาบส องค์หนึ่งใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคา ดาบสนั้นถามว่าท่านจะดื่มน้ำ ในแม่น้ำคงคาอันมีสีและกลิ่นดีอย่างนี้หรือไม่ ปริพาชกย้อนถามว่าอะไรเป็นแม่น้ำคงคา เพราะว่านั่นก็น้ำ นั่นก็ทรายนั่นก็ฝั่ง ดาบสจึงตอบว่าเมื่อท่านแยกน้ำและทรายฝั่งนี้และฝั่งโน้นเสียแล้ว เราจะได้แม่น้ำคงคามาจากไหนเล่า คำที่ท่านถามว่าอะไรเป็นแม่น้ำคงคา ก็หาประโยชน์ไม่ได้ เมื่อปริพาชกได้ฟังก็มีความละอายได้ลุกขึ้นวิ่งหนีไป เมื่อปริพาชกหนีไปแล้ว ดาบสจึงกล่าวในที่ประชุมบริษัทว่า บุคคลเห็นสิ่งใดย่อมไม่ต้องการสิ่งนั้น ต้องการแต่สิ่งที่ยังไม่เห็น เราเข้าใจว่าผู้นั้นยังเวียนว่ายเวียนเกิดไปนาน ผู้นั้นอยากได้สิ่งใด ก็จะไม่ได้สิ่งนั้น ได้สิ่งใดไว้ก็จะไม่ยินดีต่อสิ่งนั้น ต้องการสิ่งใดก็ติเตียนสิ่งที่ตนได้แล้ว เพราะความต้องการของเขา ออกเดินนำหน้าเสมอไปจนถึงที่สุดไม่ได้ เราทั้งหลายย่อมนอบน้อมแก่บัณฑิตทั้งหลาย ผู้หมดความต้องการแล้ว ชาติสุดท้ายปริพาชกก็ได้มาเกิดเป็น ปริพาชกผู้อวดดี ส่วนดาบสก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าผู้อวดดีจะต้องได้รับความอับอาย แก่คนทั้งหลาย ไม่เวลาหนึ่งเวลาใดเป็นแน่